ตั้งแต่วันนั้นที่วายุบอกว่าชอบฉัน แถมยังตามจีบฉันอีก ก็มักมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด นี่นายมาทำอะไรเนี่ย อ๋อ พอดีว่าฉันจะรับเธอไปมอด้วยกันน่ะ ไปกันเถอะ ไปเร็ว เดี๋ยวฉันเนี่ยขับรถไปส่งเอง จะได้ไปพร้อมกันเลยไง แล้วก็ใบเฟิร์นน่ะเขาไปมอก่อนเธอแล้ว ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย นี่เดี๋ยวคนอื่นก็คิดว่าฉันเป็นแฟนนายอีก ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้ามีคนเนี่ยถามว่าเธอเป็นแฟนกับฉันหรือไง เธอก็บอกไปได้ว่าฉันเนี่ยกำลังตามจีบเธออยู่ อีกไม่นานเนี่ยก็คงได้เป็นแฟนเธอแล้วล่ะ โอ้ย นี่นายจะมั่นใจเกินไปหรือเปล่า ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเป็นแฟนน่ะ นี่ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้นั่งซ้อนรถวายุอีกครั้ง พอนั่งซ้อนรถแบบนี้แล้วนึกถึงตอนมัธยมเลยที่ขับรถกลับบ้านด้วยกันทุกวัน เอ้ย ฉันยัง move on ไม่ได้นี่นา แล้วนายนี่เนี่ยก็หล่อขึ้นกว่าเดิม หล่อมากๆอีกด้วยอ่ะ
อ๋อ ก็คือว่าวายุเนี่ยเขาบอกว่าชอบเธอแล้วก็จะจีบเธอใช่ไหม เอาเป็นว่าฉันว่ามันก็โอเคเลยนะ เพราะวายุเนี่ยเขาก็หล่อแถมยังดู take care เธออีกอะไม่เห็นหรอว่าที่ผ่านมานะคะเอาใจใส่เธอมากแค่ไหน
ตอนที่เขาสารภาพรักกับฉันเนี่ย ฉันรู้สึกตกใจ แล้วก็ปนกับความดีใจมากๆเลยนะ แต่ฉันกลับไม่มั่นใจในตัวเองเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าฉันเหมาะสมกับเขาหรือเปล่า ฉันกลัวว่าฉันดีไม่มากพอน่ะ
โหเอ้ย เธออย่าคิดมากเลย ฉันว่าเธอน่ะเหมาะสมกับเขาที่สุดแล้วนะ วายุน่ะเขาก็เป็นคนที่ดี แล้วก็ take care เธอเก่ง ส่วนเธอน่ะก็เป็นคนที่น่ารัก เข้ากับคนอื่นง่าย แถมยังจิตใจดีอีก
ฉันว่าเราเลิกคิดไร้สาระแล้วไปเข้าเรียนกันเถอะ ฉันไม่อยากคิดอะไรเยอะแยะแล้ว เฮ้ยปวดหัวด้วย อ้าวนี่วิวา นี่นายมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ อย่าบอกนะ ว่านายได้ยินน่ะ ได้ยินอะไรเหรอ เออ นายไม่ได้ยินที่ฉันพูดกับใบเฟิร์นใช่ไหม เปล่านี่ ไป เราไปขึ้นเรียนกันเถอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ในนี่นี่ตามติดทุกที่เลย
เอาล่ะวิวา เธอคือคนต่อไปนะ ที่จะแสดงความสามารถให้อาจารย์ดู เริ่มเลยจ้ะ ไม่ต้องเกรงนะ เพื่อนๆน่ะเขาแค่นั่งมองเฉยๆ
โอ้โห ไม่เก่งก็บ้าแล้ว มีแต่คนเนี่ยเอกการแสดงทั้งนั้นเลยอ่ะ ไปรับชมการแสดงของวิวากันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ปรบมือเชียร์เรานะขอบคุณจริงๆนะคะทุกคน นี่พวกเธอขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ทำไมเมื่อกี้พวกเธอถึงปรบมือให้ฉันล่ะ ทั้งๆที่เราแทบจะไม่ได้สนิทกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลย ฉันอยากรู้น่ะ
อะไรกันนี่เธอไม่ได้เตรียมกับวายุเหรอ โถไอเราก็คิดว่าเตรียมกันสองคนซะอีก มามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังละกันว่าทำไม
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้เงินทุกคนคนละร้อยนะ ถ้าถึงตอนที่วิวาเนี่ยเขาแสดงความสามารถบนเวทีแล้วก็ช่วยกันปรบมือให้ดังๆเลยนะ เข้าใจไหม ฉันให้คนละร้อยเลย
โหวายุ นี่นายชอบวิวาจนต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ก็แน่นอนนะสิ ฉันอยากให้วิวาเนี่ยเขามีกำลังใจไง แล้วก็ช่วยกันปรบมือดังๆเลยนะ เข้าใจไหม
โอเค เข้าใจแล้ววายุ แหม ฉันเริ่มอิจฉาวิวาแล้วนะ นายอะนะ ทั้งดูแลเอาใจใส่เก่ง แถมยัง take care ความรู้สึกอีกอะดูดิเนี่ย มีการเป็นห่วงกันด้วยอะอิจฉาจังเลย
ก็แน่นอนอยู่แล้ว ก็ฉันเนี่ยจะจีบวิวาเขาไงล่ะ เพราะฉะนั้นช่วยทำตามที่ฉันสั่งด้วยนะ ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยรับเงินไปเลยคนละร้อย
โอเค พวกเราเนี่ยจะปรบมือให้ดังๆเลย
นี่ฉันยังอึ้งเลยนะ ไม่คิดว่าไอ้วายุมันจะชอบเธอมากขนาดนี้ ดูสิมันทำให้เธอขนาดนี้เลยอะ
ใช่ ถ้าเป็นฉันอะนะ เปิดใจให้วายุตั้งนานแล้วนะวิวา ดูสิวายุน่ะ perfect ไปซะทุกอย่างเลย เขาทำให้เธอขนาดนี้เนี่ย เปิดใจให้วายุในอยเธอ
ว่าแต่แล้วฉันเนี่ยปิดใจที่ไหนกันล่ะ ฉันก็เปิดใจอยู่ตลอดนะ แต่ว่าวายุชอบเราจะต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ เขินเหมือนกันนะเราเนี่ย <laughs> อะไรนะคะแม่ พรุ่งนี้จัดงานวันเกิดให้วิวาไม่ได้เหรอคะ พ่อมีเคสผ่าตัดด่วนเหรอคะ อ๋อค่ะแม่ งั้นไม่เป็นไรค่ะแม่ ไม่ต้องจัดงานวันเกิดให้วิวาก็ได้ วิวาโตแล้วอายุสิบเก้าปีไม่จำเป็นต้องเป่าเค้กแล้วค่ะ ค่ะแม่ไว้เดี๋ยววิวากลับไปหานะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้สอบซัมเมอร์แล้วค่ะ ค่ะแค่นี้นะคะ ปีนี้เราไม่ได้จัดงานวันเกิดกับพ่อแม่เหรอเนี่ย นี่เราโตขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ว่าแต่เราไปชวนยายใบเฟิร์นไปฉลองวันเกิดด้วยดีกว่า นี่ใบเฟิร์นเพื่อน พรุ่งนี้เราไปคาเฟ่กันดีกว่าไหมหึ
เดี๋ยวทำไมมาชวนล่ะ
พอดีว่าพรุ่งนี้วันเกิดฉันน่ะ ฉันไม่ได้ไปฉลองกับครอบครัวก็เลยมาชวนเธอน่ะ
โหเพื่อนขอโทษด้วยจริงๆนะ พอดีว่าฉันเนี่ยไปเที่ยวเขาใหญ่กับแฟนน่ะ ดูสิฉันแต่งตัวเป็นไงบ้างฮะ แต่งตัวสวยเลยใช่ไหม
เดี๋ยว นี่เธอมีแฟนแล้วเหรอ
อ๋อฉันลืมบอกไปว่าฉันคบกับแฟนมาได้สองเดือนแล้วน่ะ แล้ววันนี้ก็จะไปเจอครอบครัวเขาด้วย ไปสองวันเลย
อ้าว แล้วถ้ายายนี่ไป ใครจะฉลองวันเกิดกับเราเนี่ย
ขอโทษจริงๆนะวิวา ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้มีความสุขมากๆ
วันเกิดฉันพรุ่งนี้ต่างหากล่ะ แล้วเธอไม่อยู่เนี่ย
เอาน่ะเพื่อนเดี๋ยวฉันซื้อของขวัญย้อนหลังไปให้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวฉันจะเที่ยวเผื่อด้วยนะ เดี๋ยวจะส่งรูปแฟนมาอวดด้วย งั้นฉันจะไปแล้วนะ แฟนจะมารับแล้ว โอ้โห วันนี้แฟนของเขาแต่งตัวหล่อชะมัดเลยอะ อิจฉาตัวเองจังมีแฟนหล่อ เดี๋ยวฉันซื้อของขวัญวันเกิดมาให้นะเพื่อน สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะ
นี่เหรอ คนที่บอกกับเราว่าเราจะมีแฟนก่อนมันน่ะ ดูสิ มันไปกับแฟนมันแล้ว โอ๊ยมาเย้ยกันอีก เย้เพื่อนคนนี้นี่นะ แล้วฉันจะฉลองกับใครเนี่ย ไงวิวานั่งเหงาคนเดียวเลยนะ โถ ถ้านายจะมากวนฉันเนี่ย กลับไปเลยนะ ฉันไม่มีอารมณ์เล่นด้วยหรอก ไหนใครทำเธอเครียดอะไร ไหนบอกสิ เปล่าหรอก ไม่มีอะไร อืม งั้นพรุ่งนี้เนี่ยเราไปสวนสนุกกันดีกว่าไหมหึแล้วจะไปทำไมล่ะสวนสนุก ก็ไปเดทไง เดี๋ยว ไปเดททำไมเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ โถ เดี๋ยวก็ได้เป็นอยู่ดีน่ะ ไป เดี๋ยวฉันจะพาไปเดท ไปเดทที่สวนสนุก เธออยากเล่นเครื่องเล่นอะไรน่ะ ก็บอกมาได้เลย แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยใส่ชุดธีมสีชมพูด้วยนะ ฉันรู้สึกว่าธีมสีชมพูเนี่ยมันน่าจะเข้ากับเธอ เดี๋ยวก่อนสิ ยังไม่ได้ตกลงเลยนะ ถือว่าฉันตกลงแล้วกัน ยังไงเนี่ยต้องไปเลยนะ เธอต้องใส่ชุดเสื้อผ้าที่เป็นสีชมพูเท่านั้น เพราะฉันรู้สึกว่าเธอใส่สีชมพูแล้วเนี่ยมันน่ารักดีน่ะ อย่าลืมนะพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันมารับ โอเคไหม อะไรเนี่ยมัดมือชกเลยเหรอ แน่นอนสิ ฉันต้องทำแบบนี้แหละ เธอถึงจะไป ตกลงตามนี้นะวิวา อย่าลืมล่ะ แต่งตัวสวยๆเลยนะ ฉันจะรอ อะไรกันนี่เราโดนผู้ชายขอเดทครั้งแรกเลยเหรอ ไม่เคยไปเดทกับใครด้วยต้องทำตัวยังไงเนี่ย แต่ว่าก็น่ารักเหมือนกันนะ ชุดที่ฉันใส่วันนี้มันเวอร์ไปหรือเปล่านะ ในนั่นเห็นจะเป็นยังไงนะเนี่ย นี่มันอะไรกันน่ะ วิวา วันนี้แต่งตัวน่ารักจังเลย นี่วายุนายทำอะไรน่ะ เป็นไง ฉันน่ารักไหมล่ะ ฉันก็แต่งตัวคล้ายๆเธอเลยนะ เดี๋ยว นี่ นายแต่งตัวใส่เสื้อสีชมพู นี่มันธีมชุดสีเดียวกับฉันเลยนี่นา ไหนบอกว่าฉันน่ารักไง แล้วทำไมต้องใส่ชุดเหมือนกันด้วย เหมือนกันตรงไหนล่ะ เธอใส่กระโปรง ฉันใส่กางเกง ไม่เห็นเหมือนกันสักนิด อย่ามากวนนะ คนอื่นก็คิดว่าเราเป็นแฟนกันหรอก แล้วยังไงล่ะ ไม่มีใครเนี่ยมาจีบฉัน แล้วก็ไม่มีใครกล้าจีบเธออยู่แล้ว นี่ ไปเดี๋ยวเราไปกันเถอะนะ ฉันเนี่ยอุตส่าห์เช่ารถมาเลยนะ นี่นายไปเช่ารถแลมโบมารับฉันเลยเหรอ ก็แน่นอนสิ มันต้องอลังอยู่แล้ว เราไปเดทกันครั้งแรกนี่นา นี่มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยอ่ะ โหเอ้ย อย่าคิดอะไรเยอะแยะเลยนะ ฉันเต็มใจที่จะทำแบบนี้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวฉันจะพาเธอขับรถเล่นเอง วันนี้อยากกินอะไร อยากเล่นเครื่องเล่นอะไรบอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะเปย์หมดทุกอย่างเลย นี่เดทกันครั้งแรกไม่เห็นต้องออกให้ขนาดนี้เลย เดี๋ยวฉันอะออกค่ากินค่าเครื่องเล่นเอง นายไม่ต้องเปย์ขนาดนี้หรอก ไม่ได้สิ นี่มันเป็นเดทครั้งแรกของเราทั้งคู่เลยนะ จะทำให้มันเสียบรรยากาศไม่ได้ ใกล้ถึงสวนสนุกแล้วรอหน่อยนะ แต่ฉันว่าสีรถเนี่ยมันสีชมพูเกินไปหรือเปล่า ไม่เห็นต้อง <laughs> เอารถสีชมพูมาเลย ได้ยังไงล่ะ มันจะได้ตรงกับสีชุดเราทั้งคู่ไง ฉันก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจะได้มาเดทกับคนที่เคยชอบ เอ้ยไม่ใช่สิ คนที่แอบชอบ เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันจะกลับมาชอบวายุอีกรอบนึงแล้ว แถมยังชอบมากกว่าเดิมอีกด้วย นี่วิวา เธออยากดูหนังก่อนไหม เอาสิ ฉันก็อยากดูหนังเหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะพาไปดูหนังนะ ไปกันเถอะ เรามาเดทที่สวนสนุก ก็ทำกิจกรรมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นดูหนังด้วยกัน หรือแม้กระทั่งเล่นม้าหมุน ที่ตอนเด็กๆฉันชอบเล่นมากเลย ไม่คิดว่าวายุเนี่ยจะพาฉันมาเล่นม้าหมุนด้วย นายนี่ก็เป็นคนที่ตลกแถมยังเอาใจใส่เหมือนกันนะเนี่ย น่ารักสเปคที่สุดเลย โอ้ยนี่เราจะใจอ่อนกลับมาชอบอีกรอบแบบง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยววิวาเธอจะเล่นเครื่องเล่นนี้จริงๆหรอ ทำไมล่ะ นายกลัวหรือไง อ๋อ เปล่า ฉันไม่ได้กลัวเลย เธออยากเล่นก็เล่นสิ ฉันเล่นได้อยู่แล้ว นี่วิวา ฉันว่ามันเร็วเกินไปไหม อันตรายมากเลยนะเนี่ย นี่วิวา เธอได้ยินฉันหรือเปล่า ได้ยินสิ ทำไมนายดูกลัวจังเลย เมื่อกี้บอกไม่กลัวไง โอ้ย มันสูงขึ้นจนเห็นน้ำทะเลเลย เฮ้ย โอ้ นี่วายุไหวไปเนี่ย นี่วายุ นายเป็นยังไงบ้าง รู้สึกเวียนหัวหรือว่าคลื่นไส้ตรงไหนหรือเปล่า เมื่อกี้สีหน้านายดูกลัวมากเลยนะ หน้าซีดเชียว นี่ฉันไม่ได้กลัวเลยนะ ฉันปกติดีทุกอย่างเลย เธออยากเล่นอะไรต่อล่ะฮะ งั้นเราไปเล่นรถไฟเหาะกันไหม ฮะ รถไฟเหาะ ทำไมล่ะ นายไม่ชอบหรอ ถ้าเธออยากเล่นอะไรเนี่ย ฉันก็จะพาเธอไปไง มีตรงไหนที่ฉันไม่ชอบด้วยหรอ เธอชอบอะไรฉันก็จะพาเธอไปเล่นทุกอย่างเลย ไปกันสิ อันที่จริงพอฉันเห็นสีหน้าแล้วก็ปฏิกิริยาที่นายวายุเล่นเครื่องเล่นแต่ละอย่าง ฉันก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่านายนี่เนี่ยกลัวความสูงมากแค่ไหน แต่ฉันน่ะก็อยากแกล้งอีกสักหน่อยหนึ่งนะ ถึงจะสงสารก็เถอะ แต่ก็อยากจะแกล้งให้หนำใจ ข้อหาตอนที่ปฏิเสธฉันมาตอนมัธยมยังไงล่ะ ฉันแค้นนะบอกไว้ก่อนเลย นี่ต้องเจออะไรแบบนี้เลย วิวา ฉันว่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะ ฉันเริ่มกลัวแล้วเนี่ย อะไรกัน ไหนนายบอกว่าไม่กลัวไง นี่จะยอมแพ้แล้วเหรอ ไม่ได้ยอมแพ้เว้ย แต่มันน่ากลัว โอ้โห นี่พาฉันมาทรมานหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว จะอ้วก และผลสุดท้ายเราทั้งคู่ก็มานั่งชมวิวกันที่บ่อน้ำที่สวนสนุกนั่นเอง รู้สึกว่าวันนี้ประทับใจเขามากๆเลยอ่ะ ตามใจฉันตลอดเลย ฉันรู้ว่านายวายุก็มีสิ่งที่ไม่ชอบเหมือนกัน แต่เขาก็ทำให้ฉันเห็นว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อฉันได้เลย นี่หรอทำทุกอย่างเพื่อคนที่ชอบเนี่ย ว่าแต่ทำไมวายุไปเข้าห้องน้ำนานจังนะ แล้วนั่นใครมาจุดพลุตอนนี้เนี่ย ที่สวนสนุกก็ไม่ได้มีงานอะไรด้วยอ่ะ นี่วิวาหันหน้ามานี่หน่อยสิ เฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะ Happy Birthday นะวิวา ขอให้มีความสุขมากๆ นี่วายุ นี่มันเป็นแผนของนายเองเหรอ ใช่ เค้กปอนด์นี้เนี่ยฉันก็ทำให้เธอโดยเฉพาะเลยนะ นี่นายทำให้ฉันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็ใช่นะสิ สุขสันต์วันเกิดนะ ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ไปฉลองกับครอบครัว ก็เลยพาเธอมาฉลองที่สวนสนุกน่ะ หวังว่าจะชอบพลุแล้วก็เค้กที่ให้นะ โอ้โห ชอบมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะ ฉันมีความสุขที่สุดเลย นี่ฉันทำให้ขนาดนี้แล้วเนี่ย ขอของขวัญหน่อยได้ไหม อะไรกันวันนี้วันเกิดฉันนะ ได้สิ งั้นมาเป็นแฟนกันเลยไหมล่ะ ฮะ เธอพูดจริงนะ จริงสิ งั้นเราก็เป็นแฟนกันเลย โอเคค่ะแฟน ไม่คิดเลยว่าเราทั้งคู่จะได้เป็นแฟนกันในวันเกิดของฉันเอง แถมแฟนก็ยังเป็นวายุพ่อหนุ่มสุดหล่อที่ครองใจฉันตั้งแต่มัธยมยันมหาวิทยาลัยเลยแหละ แล้วก็เป็นรักแรกแถมเป็นแฟนคนแรกอีกด้วย ฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าฉันกับวายุจะคบกันถึงขั้นแต่งงานและมีลูกมีหลานกันเลยหรือเปล่า แต่ฉันก็จะตั้งใจรักผู้ชายคนนี้ให้มากที่สุด แล้วก็จะใช้ช่วงเวลาดีๆให้มีความสุขที่สุดเลย แถมวันนี้เป็นวันเกิดของฉัน แล้วฉันก็มีความสุขที่สุดในโลกเลยด้วย ดูสิ คนเรามาฉลองวันเกิดกับแฟนเนี่ย มันก็จะมีความสุขเป็นพิเศษละนะ ฉลองวันเกิดกับพ่อแม่มาทุกปีแล้ว ปีนี้ขอฉลองวันเกิดกับแฟนบ้างนะ โอ้โห แฟนเนี่ยจัดพลุให้สวยงามมากๆเลย แถมเค้กก็ยังทำให้เราด้วยอ่ะ น่ารักที่สุดเลย
อี พี หก เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับเรื่อง Puppy Love เมื่อเทอมสองนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ และใครเนี่ยที่บอกว่าอยากให้เขาแต่งงานมีลูกมีหลานกันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกเลยนะ แอบกระซิบบอกว่าเดี๋ยวจะมีตอนพิเศษเพิ่มมาด้วยนะคะ เป็นตอนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะ